Tungtung Channel สวัสดีค่ะพบกับ Tungtung Channel นะคะ
วันนี้นะคะตังๆอยู่ที่ไหนนะคะวิกตอเรียการ์เด้นนะคะ
เรากำลัง
เรากำลังจะมา Starbucks นะคะ วันนี้ Starbucks มีโปรด้วยนะคะตังๆเดี๋ยวมาม่าจะพามากินมาม่าจะกินกาแฟนะคะส่วนตังๆมากินขนมปังนะคะตังๆอยากกินขนมปังอะไรเดี๋ยวไปเลือกกันนะคะ
ได้
ตังๆจะกินอะไรคะเนี่ยตังๆลองชี้ติ
ติ๊กตอกติ๊กตอก
ของกินก็จะเยอะมากเลยนะคะ
มานี่ใช่โดนัท
นี่เดี๋ยวมาม่าจะกินอันนี้ มาม่าจะกินครัวซองตัวนี้นะคะ
อันนี้ใช่โดนัทช็อกโกแลตหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะเขาเรียกว่าโดนัทของว่างค่ะเพราะว่าถาดว่าง ฮ่าง
ห้าม
<laughs> หนูอยากกินอะไรเดี๋ยวหนูเลือกนะคะ
เอาเนี่ยค่ะ
เอาทุกอย่างเลยเหรอคะ โอเคค่ะแต่ว่าตังๆจ่ายเองนะคะ ไหนตังๆได้อะไรมาคะ
อันนี้ถุงนี้ค่ะถุงนี้
ถุงนี้เหรอ
สวยมาก
อ๋ออันนี้คือสรุปซื้อ450 บาทได้ถุงนี้ใช่ไหมคะ เย้ย
ถุงนี้
อ๋อไหนขอดูข้างหน้าหน่อยค่ะแกะให้มามาดูหน่อยได้ไหมคะ
นี่
โอ้ my god สวยจังเลย
เป็นสีชมพูนะ
ไหนแกะอยากดูอยากดู อันนี้คือของแม่หรือของลูกคะ
ของลูกค่ะ
เฮ้ยของแม่สิคะ
เอาก็ลูกมีครบอะค่ะ
โอ้ยมามาชอบมากเลยอะค่ะของสะสมของ Starbucks น่ารัก
แกเลย
ไหนข้างในเป็นยังไงคะไหนลองเปิดให้มามาดูสิ
ก็ไม่เปิด
อ๋อข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ใส่โทรศัพท์ใส่ตังค์ได้เลยนะเจ๊
ใส่ตังค์เนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะใส่ตังค์ตัวนี้ค่ะลงไปเลยค่ะเย้
นี่มันมีที่สะพายด้วย
อันไหนสะพายสิคะ
แป๊บนึงค่ะโอ๊ย
โอ้ยมัวตัวไปหมดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยพัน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  โอเค เลิศค่ะ โอ้สวยโอ้โหสวยค่ะ นี่นะคะเราก็ได้อาหารมาเรียบร้อยแล้ว <laughs> ไหนอันไหนของตังตังคะ ตังตังจะกินแบบไหนนะคะใช้ช้อนหรือว่าใช้มือเหรอคะ ตังตังจะใช้มือเลยเหรอคะ
ของหมานี่
อันไหนใช้ช้อนดีกว่าเนาะ เราจะได้ไม่มือไม่เลอะกันนะคะเดี๋ยวเราแกะยังไงนะตังตังแกะให้มามาดูหน่อยสิ
แกะอย่างนี้ค่ะแกะ
ใช่เหรอ
ต้องแกะ ฉีกออกเลย
แลดูตั้งใจมากเลยอะ เวลากินนี่ตั้งใจตั้งใจ เวลาเรียนตั้งใจแบบนี้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
วาย ตังตังเป็นเด็กตลกวายไม่เอาไม่เอาไม่เอาแบบนั้นนะคะ วาย ไม่เอามือเลยแล้วลูกเห็นไหม
ไม่แล้ว
เอาวางค่ะวาง
กินอยู่
อ๋อโอเคมือเลอะหรือเปล่า
สตรอเบอรี่ยง นี่อิ่มแล้วค่ะ
ยัง ไหนลองกินกินใหม่ โอ้สตรอเบอรี่น่ากินมากเลยอะค่ะกำลังเยิ้มเลยอะ
ฉันมีข้างไหนนะ เอ๊ะ
ตกลงใช้ยังไง ใช้งี้เหรอ งี้เหรอโหหั่นมีดเป็นด้วยอะ โอ้ my god อร่อยไหมคะ เดี๋ยวมาม่าจะกินด้วยแล้วนะคะ ทำอะไรอะ
เปรี้ยว
มันเปรี้ยวใช่ไหมคะ <laughs>
ของมาม่านี้
โอเคหนูกินเลยนะคะ
บ๊ายบาย
โอ้แลดูน่าอร่อยนะคะ โอเค เว้ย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  ฟินเฟอร์เลยค่ะ โอเคเราจบคลิปกันแค่นี้ก่อนนะคะ
ยังไม่จบ
วันนี้เราก็พามากิน Starbucks 1วันของตังๆนะคะ ฝากอะไรดีคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดและกดหัวใจให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย